มันเป็นเรื่องปกติวิสัยของโลกใบนี้ที่ต่างคนต่างต้องเกื้อกูลกัน นะไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็น ในระหว่างประเทศนานาประเทศเนี่ยประเทศใหญ่ก็ช่วยเล็กประเทศเล็กหน่อยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าประเทศเล็กจะช่วยประเทศใหญ่ไม่ได้มันก็มีในหลายๆกรณี ประเทศเล็กด้วยกันก็ช่วยเหลือกันนะในสิ่งที่ฝ่ายหนึ่งพร้อมมากกว่าหรือมี มีความสามารถดีกว่า นะมีวิทยาการที่ที่เหมาะสมกว่านะในบริบทต่างๆเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่อง ที่ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเราคนอาจจะถามว่าแล้วเราประเทศกำลังพัฒนาเราไปช่วยคนอื่นได้อย่างไร มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นคำถามเช่นนั้นได้แต่ว่า ก็สามารถจะตอบได้โดยบริบทบริบทดังกล่าวเนี่ยก็คือว่า มันก็เกื้อกูลกันตามวิถีทางของการอยู่ร่วมกันใน ฐานะเป็นมิตรประเทศหรือฐานะเป็นประเทศ สมาชิกประเทศของ โลกใบนี้
สำหรับประเทศกัมพูชา รัฐบาลไทยได้ขยายการดำเนินงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระดับทวิภาคีอย่างเป็นรูปธรรมในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก บนพื้นฐานความต้องการของประเทศคู่ร่วมมือและความพร้อมของไทย ซึ่งมีประสบการณ์ ความรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทการพัฒนาของกัมพูชา โดยที่ผ่านมาการดำเนินงานความร่วมมือประสบความสำเร็จด้วยดีนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติที่ดีและยั่งยืน ความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับประเทศเพื่อนบ้านมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ เสริมสร้างสันติภาพและเสถียรภาพ และการพัฒนาร่วมกัน โดยเฉพาะการพัฒนาพื้นที่ตามแนวชายแดน เพื่อให้เป็นพื้นที่ที่มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และยกระดับคุณภาพชีวิต และความอยู่ดีกินดีของประชาชนทั้งสองประเทศ ส่งเสริมความเชื่อมโยงในทุกมิติ โดยเฉพาะด้านการค้า การลงทุน และความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกัน ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาด้านการเกษตร โครงการสร้างภูมิคุ้มกันต่อสภาพภูมิอากาศในชุมชนการผลิตพืชของประเทศกัมพูชา
ต้องการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเกษตรนะในประเทศกัมพูชาโดยเน้นชุมชนการผลิตพืชผักแล้วก็ไม้ผล นะเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศคือเรา พยายามนำองค์ความรู้ต่างๆที่เรามีอยู่ของประเทศไทยนะเข้าไปปรับใช้หรือเผยแพร่ในพื้นที่ชุมชนต้นแบบของกัมพูชาศาสตร์พระราชาเรานำเข้าไปใช้เป็นหลักการในการดำเนินงานของโครงการก็โดยให้เกษตรกรเน้นเรื่องของการใช้พื้นที่ ของเกษตรกรเองอย่างมีประสิทธิภาพนะโดยไม่พึ่งพากับปัจจัยภายนอกไม่มีการจ้างแรงงานนะผลิตปุ๋ยหมักเองเรื่องของการใช้ผลิตสารกำจัดศัตรูพืชนะพวกชีวภัณฑ์ต่างๆนะด้วยตนเองเพราะนั้นก็จะทำให้เกษตรกรนี่สามารถจะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะแล้วก็มีการ สร้างอาหารเอาไว้บริโภคเองด้วยครับ
ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาด้านสาธารณสุข ประเทศไทยได้ให้ความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านสาธารณสุขของกัมพูชาในด้านต่างๆ และสนับสนุนอาคารอุบัติเหตุและผู้ป่วยฉุกเฉิน พร้อมทั้งสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเกาะกง ประเทศกัมพูชา เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาลในการรักษาคนไข้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนกัมพูชา
ឃើញថាអឺយើងមានទំនាក់ទំនងគ្នាយ៉ាងល្អទាក់ទងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការអឺទាក់ទងជាមួយនឹងការដោះដូរនូវព័ត៌មានរវាងមន្ទីរសុខាភិបាលខេត្តកោះកុងជាមួយនឹងមន្ទីរសុខាភិបាលខេត្តត្រាតការដោះដូរព័ត៌មាននឹងទាក់ទងជាមួយនឹងសុខភាពនៃជំងឺព្រំដែនទាក់ទងការផ្លាស់ប្ដូរនៃជំងឺឆ្លងផ្សេងផ្សេងការផ្លាស់ប្ដូរនៃប្រព័ន្ធសុខាភិបាល។
ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาด้านการศึกษา ดำเนินโครงการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาไทย ณ มหาวิทยาลัยพนมเปญ และมหาวิทยาลัยพระตะบอง เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาของนิสิตชาวกัมพูชา นำไปสู่โอกาสและทางเลือกในการประกอบอาชีพได้มากขึ้น
มมหาลัยเมืองพนมเปญครับเป็นมหาลัยแห่งแรกของกัมพูชาครับที่ได้เปิดการเรียนการสอนสาขาภาษาไทยครับโดยเฉพาะเป็นภาษาของสมาชิกประเทศอาเซียนที่ได้เปิดสอนในมเมืองพนมเปญครับ
ความร่วมมือในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยการให้ทุนการศึกษาระยะยาว และทุนฝึกอบรมระยะสั้นแก่บุคลากรกัมพูชาในสาขาการพัฒนาต่างๆ เช่น เกษตร การศึกษา การท่องเที่ยว การค้าและการลงทุน เพื่อให้บุคลากรเหล่านั้นนำความรู้กลับไปทำงานพัฒนาประเทศ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือระหว่างไทยกับกัมพูชาในด้านต่างๆ เพื่อให้ทั้งสองประเทศเติบโตและเจริญก้าวหน้าไปพร้อมกัน
คนกัมพูชาเข้ามาเรียนในประเทศไทยณตอนนี้นะคะ ตามที่ข้อมูลที่ทางสถานทูตได้สรุปไว้เนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คน โดยที่เขากระจัดกระจายไปเรียนตาม มหาลัยต่างๆทั่วประเทศประมาณ สามสิบสี่ แห่ง ซึ่งนักเรียนเหล่านี้ก็จะมีทั้งนักเรียนได้ได้ทุนมา หรือว่านักเรียนที่เขาเสียค่าใช้จ่ายเองนะคะ แล้วก็จะมีบางคนที่เขาจบแล้ว แต่เขาไม่ได้กลับไปทำงานในประเทศกัมพูชา เขาเลือกที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เมืองไทย
และเนื่องด้วยโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกัมพูชา รัฐบาลไทยยังคงเดินหน้าดำเนินงานต่อในโครงการต่างๆ
ជាពិសេសគឺជាឆ្នាំដ៏ពិសេសនៅឆ្នាំនេះដែលខួបចិតសិបឆ្នាំបាទសូមជាបឋមខ្ញុំសូមអរគុណម្ដងទៀតដល់ថៃកាដែលបានជួយដល់កម្ពុជាបើយើងគិតទៅគឺជួយជាងម្ភៃឆ្នាំហើយប្រហែលជាតាំងពីឆ្នាំកៅសិបបីមកគឺម្ភៃប្រាំពីរឆ្នាំហើយដែលបានជួយដល់វិស័យផ្សេងៗដូចជាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធវិស័យអប់រំនិងវិស័យបណ្ដុះបណ្ដាលដល់ធនធានមនុស្សហើយជួយដល់វិស័យផ្សេងៗទៀតក្នុងការអភិវឌ្ឍនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយខ្ញុំយល់ថាជំនួយទាំងអស់ដែលថៃកាបានជួយដល់កម្ពុជានេះគឺជួយដល់ទំនាក់ទំនងកម្ពុជាថៃនឹងគឺបានល្អប្រសើរហើយជាពិសេសគឺចង់និយាយថាដល់ផ្នែកផ្សេងផ្សេងទៀតហ្មងបានន័យថាមានធនធានហើយយើងអាចទៅធ្វើផ្នែកផ្សេងផ្សេងបានទៀតហើយយើងសង្កេតឃើញថារយៈពេលចិតសិបឆ្នាំនេះយើងឃើញថាការដែលល្អល្អល្អនឹងគ្នានឹងគឺយើងមានច្រើនចិតសិបឆ្នាំទៀតយើងគួរ
ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ มีบทบาทในการเป็นตัวเชื่อม และตัวเร่งที่นำไปสู่ความร่วมมือระหว่างไทยและกัมพูชาในด้านต่างๆ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ความร่วมมือเพื่อการพัฒนามีส่วนช่วยอย่างสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่แน่นแฟ้น ความเข้าใจอันดีระหว่างชาวไทยและชาวกัมพูชา เพื่อนำพาประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศไปสู่สังคมแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน